ต่อมาคุณทนสู้ ขอถามพระครูครับ หนึ่งกามภพและกามตัณหาเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลัง กามภพ กับกามตัณหาก็แตกต่างกันอยู่คำว่าภพ กับคำว่าตัณหา คำว่ากามเหมือนกัน กามหมายความว่ารสความอยากใคร่ ซึ่งเป็น ถ้าคำว่ากามแล้วคือภายนอก ภายนอก มีห้าเรียกว่ากามคุณห้าหรือกามโทษห้า กามคุณเราได้ยินคำว่ากามคุณกันเป็นส่วนใหญ่ก็กามโทษไม่ค่อยได้ยินกัน กามโทษภาษาบาลีว่ากามาทินวะ กามาทินวะคือกามะกับอทินวะอทินวะแปลว่าโทษ นะเป็นโทษที่จริงมันไม่ใช่คุณมันอทินวะมันโทษกามนี่เป็นโทษ แต่ก็ไปชอบกันไปยินดีกันก็ไปมีกันส่วนใหญ่กันเลยทั่วไปหมดเลยทั้งโลกเลยแม้แต่เทวนิยม ถึงขั้น ศาสดาของศาสนาเทวนิยม ก็ยัง ไม่รู้จักเรื่องกาม ยังไม่รู้จักเสพรสกามกันอยู่ แม้แต่ศาสดา ที่เป็นศาสดาของศาสนาก็ยังมีเรื่องกามยังมีคู่ยังมี สามีภรรยาอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ ซึ่ง ต้องเรียนรู้ว่าศาสนาพุทธนั้นหมดกามหมดความอยากความใคร่อยากอันนี้ ความใคร่ความอยากอันนี้แหละ มันใกล้กันกับคำว่าตัณหา ส่วนคำว่าภพ นั้นเป็นแดนเกิด ภพ เป็นแดนเกิด ถ้าจะเรียกโดยภาษาวิทยาศาสตร์ก็ภพเป็น static ตัณหาเป็น dynamic หรือจะเรียกโดยภาษาอีกอย่างหนึ่งก็ ภพ เป็นรูป ตัณหาเป็นนาม ต่างกันอย่างนี้ เหมือนกันอย่างไร มันยังไม่จบมันยังเป็นเรื่องของกิเลสทั้งคู่ ต้องหมดภพจบชาติหมดตัณหาหมดอุปทานอะไรนี่เป็นต้น
ครับภพนี้เป็นธนาคารของตัณหาได้ไหมครับ
ภพนี่เป็นธนาคารของตัณหาได้ไหมปฏิภาณของสู่แดนธรรมก็ถามว่าภพนี่เป็น ธนาคารของตัณหาได้ไหมได้ ตัณหาก็มีละเอียดไป มีกามตัณหามีภวตัณหา คือมีรูปกับอรูปอีกรายละเอียดต่อไปนะ สองกามสัญญาและความดำริในกายในการคงจะเป็นกามมันคงเป็นผิดมอมารอเรือเป็นมอมา มอมาเป็นรอเรือ กามสัญญาและความดำริในกาม เหมือนหรือต่างกันอย่างไร ทั้งสองอย่างเกิดในลำดับของกามภพหรือกามตัณหาครับ ฟังดีๆนะ เรียนไปเรื่อยๆ นะค่อยๆเข้าใจภาษาที่จะสื่อถึงสภาวธรรม สัญญาแปลว่าการกำหนดหมายหรือความจำส่วนดำรินั้น คือการ ตรึกไตรตรองนึกคิด สังกัปปะ พยัญชนะบาลีจะเรียกว่าสังกัปปะดำริ ส่วนสัญญาเนี่ยเป็นการกำหนดรู้ กำหนดลงไปจี้ลงไปรู้ เรียกว่าสัญญา กำหนดรู้อันนั้น ส่วนดำริเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่จิตเรา สังกัปปะ โดยธรรมชาติเลย สัญญาก็เป็นธรรมชาตินะกำหนดรู้อันนั้นอันนี้เป็นธรรมดาธรรมดาที่ก็ใช้กันมาประจำเลยพระสัญญานี่ใช้มากคน สัญญาหรือสัญญาณ สัญญาสัญชาตญาณนี่เป็นต้น นะมันจะเกิดไปโดยอัตโนมัติมาเลย ความดำริ ในกาม กับกามสัญญา การกำหนดลงไปเลยกามเนี่ยมันจะเกิดมีเจตนา มุ่งหมาย ต้องการ ส่วนดำรินี่เริ่มเกิด แล้วก็เข้าไปเรียนเรียกว่าไตรตรองดำริ มีความหมายหลายอย่าง นะสังกัปปะ ไตรตรอง ตรวจตรา แยกแยะต่างๆนะ ซึ่งสังกัปปะนี่พระพุทธเจ้าแยกออกไปถึง7สังกัปปะ7นะ เรียนรู้ดีๆแล้วอย่าเรียนรู้สังกัปปะ7สังกัปปะ7นี่แหละสำคัญ ตั้งแต่ดำริ ดำริจริงๆท่านใช้คำว่า ตักกะ ตักกะวิตกะก็เรียกว่า เอามาแยกแยะ ให้ยิ่งตัวไหนไม่ต้องการที่จะอยู่ในจิต อยู่ในเจตสิก ฆ่าออกล้างออกดับไป ให้เหลือแต่เจตสิกที่ดีที่ต้องการ ทำได้สำเร็จ เรียกว่าสังกัปปะเป็นสัมมาสังกัปปะ ผลสำเร็จของสังกัปปะ7 ไตร่ตรองตรวจตราเลือกเฟ้นแล้วก็กำจัดตัวที่ไม่ดีออกไปหายไปดับไปได้ แล้วก็สั่งสมลงเป็นอัปปนาพยัปปนาเจตโสพินิโรปนา แล้วก็ใส่คลังเอาไว้เรียกว่าวจีสังขาร วจีสังขารยังไม่ใช่วจีกรรมนะ ไม่ใช่ภาษาที่พูดออกมาข้างนอกวจีเหมือนกันแต่เป็นภาษาที่จะมี มันเป็นเรื่องที่มีภาษาจะพูดออกมาได้แล้ว ถ้ายังไม่มีภาษาท่านก็เรียกว่า ปฏิฆะสัมผัสโซ เกิดสภาวะนั้นขึ้นมาแล้วสัมผัสสภาวะนั้นขึ้นมาแล้วปฏิฆะสัมผัสโซ ยังไม่ได้ตั้งภาษา สภาวะนี้ยังไม่ได้ตั้งภาษาเรียกก็ไม่มีภาษาเรียกแต่รู้ของตัวเองนะว่าอ๋อเป็นอาการอย่างนี้ลักษณะนี้อาการลิงคนิมิตอย่างนี้แตกต่างกันอย่างนั้น แล้วมันเป็นอย่างนี้ ถูกต้อง ถ้าตั้งชื่อไปเรียกว่า
ที่วรณะ
อธิวจนะสัมผัสโซ ใส่ตั้งบัญญัติตั้งภาษาใส่ชื่อเรียกว่าอธิวจนะสัมผัสโซถ้ายังไม่ตั้งเรียกว่าปฏิฆะสัมผัสโซ อันนี้ก็อธิบายลึกลึกไปหน่อยไม่ค่อยได้อธิบายนักอันนี้ก็อธิบายบ้างมาถึงวาระที่ควรมาพาดพิงถึง นะอธิบายสู่ฟังตอนนั้นก็อาจจะ อยู่ในขั้นที่คุณจะต้องศึกษาตามไปก่อนมันก็ อธิบายก็เลยลึกๆไปหน่อยนึง นะ สรุปแล้วกามสัญญาก็คือกำหนด นะ จะเรียกว่าหยาบกว่ากามสัง ดำริความดำริในการกามสังกัปปะ นั้นหยาบกว่ากัน กามสังกัปปะละเอียดละออหลายอย่างเยอะแยะเลย มาถึงขั้นสังกัปปะ7อย่างที่อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้เป็นกระบวนการของการปฏิบัติธรรม ในมรรคองค์แปด สังกัปปะจะมี7ข้อเนี่ย เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจามี4สัมมา กัมมันตะมี3สัมมาอาชีวะมี5นี่เป็นต้นนะ อ้าวไขความให้ฟังแล้วสำหรับคุณ ทนสู้ ดีทนสู้ไปศึกษาดีๆสิ่งเหล่านี้